เชิญชวนผู้ประกันตน มาตรา 33 และมาตรา 39 ตรวจสุขภาพฟรี 14 รายการครับ รู้หรือบ่ ผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 สามารถใช้สิทธิ์ตรวจสุขภาพประจำปีฟรีครับ 14 รายการ กับทางโรงพยาบาล ที่ร่วมโครงการตามสิทธิประกันสังคม เพื่อค้นหาความเสี่ยงป้องกัน และรักษาโรคได้ทันท่วงทีครับ สิทธิ์ตรวจสุขภาพ 14 รายการ กะบ่ว่าแต่เป็น ไขมันและน้ำตาลในเส้นเลือด ความสมบูรณ์ของเม็ดเลือด ตรวจเชื้อไวรัสตับอักเสบ มะเร็งปากมดลูก มะเร็งลำไส้ พี่น้องสามารถเข้ารับบริการได้ที่สถานพยาบาล ตามที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดครับ โดยบ่เสียค่าใช้จ่าย ตรวจสอบรายชื่อสถานพยาบาลได้ที่ www.sso.go.th หรือว่าสายด่วนสำนักงานประกันสังคม 1506 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับผม ผลิตชุดข้อมูลโดยกระทรวงมหาดไทยร่วมกับสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 กรมประชาสัมพันธ์